30 ข้อคิดจากหนังสือ Stop Reading the News ชีวิตสงบ สุขุม และฉลาดขึ้นในยุคข่าวสารล้นเกิน ในโลกยุคดิจิทัลที่ข่าวสารไหลบ่าไม่หยุดหย่อนจากทุกทิศทาง เราถูกกระตุ้นให้รับรู้เหตุการณ์ต่างๆ ทั่วโลกตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์การเมือง วิกฤตเศรษฐกิจ ภัยพิบัติธรรมชาติ หรือเรื่องราวความรุนแรงต่างๆ หนังสือ Stop Reading the News: A Manifesto for a Happier, Calmer and Wiser Life โดย Rolf Dobelli นำเสนอแนวคิดที่สวนกระแส นั่นคือการหยุดอ่านข่าว หรืออย่างน้อยก็การลดการบริโภคข่าวสารลงอย่างมาก โดเบลลี่ไม่ได้แค่บอกให้เราหลีกเลี่ยงข่าว แต่เขาอธิบายอย่างเป็นระบบถึงเหตุผลทางชีววิทยา จิตวิทยา และสังคม ว่าทำไมการเสพข่าวมากเกินไป จึงบั่นทอนสุขภาพจิต ขัดขวางการคิดวิเคราะห์ และทำให้เราพลาดโอกาสในการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ หนังสือเล่มนี้ท้าทายความเชื่อที่ว่าการรับรู้ข่าวสารตลอดเวลาทำให้เราเป็นพลเมืองที่ดีขึ้น หรือตัดสินใจได้ดีขึ้น ในทางกลับกัน โดเบลลี่ชี้ให้เห็นว่าการละเลยข่าว เป็นกุญแจสำคัญสู่ชีวิตที่สงบสุข มีสมาธิ และฉลาดเฉลียวมากยิ่งขึ้น บทความนี้จะสรุป 30 ข้อคิดสำคัญที่ตกผลึกจากหนังสือ Stop Reading the News เพื่อให้คุณสามารถนำหลักการเหล่านี้ไปปรับใช้ในการควบคุมการบริโภคข่าวสาร และทวงคืนสมาธิ เวลา และความสุขให้กับชีวิตของคุณ แก่นแท้ของ Stop Reading the News เสพน้อยลง ชีวิตดีขึ้น ก่อนที่เราจะเจาะลึก 30 ข้อคิด เรามาทำความเข้าใจแก่นแท้ของแนวคิดที่โรฟ โดเบลลี่นำเสนอ ข่าวคือภาพลวงตา ข่าวไม่ได้ให้ภาพรวมที่ถูกต้องของโลก แต่เน้นที่เหตุการณ์แปลกประหลาด รุนแรง และเรื่องลบเพื่อดึงดูดความสนใจ สมองไม่ถูกออกแบบเพื่อข่าว สมองของเรามีอคติทางลบ หรือ negativity bias ที่ทำให้จดจ่อกับภัยคุกคาม และข่าวก็ใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ในการดึงดูดความสนใจ ข่าวคือน้ำตาลสำหรับจิตใจ ให้ความสุขชั่วคราว แต่ไม่มีสารอาหารทางปัญญา และทำให้ติดได้ ลดข่าวเท่ากับเพิ่มคุณภาพชีวิต การลดการเสพข่าวช่วยเพิ่มสมาธิ ลดความเครียด และทำให้เรามีเวลาไปทำสิ่งที่มีความหมายมากกว่า 30 ข้อคิดจากหนังสือ Stop Reading the News ต่อไปนี้คือ 30 ข้อคิดสำคัญที่ถอดบทเรียนมาจากหนังสือ Stop Reading the News ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงในชีวิตของคุณ 1. ข่าวทำร้ายสุขภาพของคุณ การเสพข่าว โดยเฉพาะข่าวร้ายทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนความเครียด อย่างคอร์ติซอล ซึ่งบั่นทอนระบบภูมิคุ้มกัน และนำไปสู่ปัญหาสุขภาพทั้งกายและใจในระยะยาว 2. ข่าวทำให้เกิดอคติทางลบหรือ negativity bias ที่รุนแรงยิ่งขึ้น สมองมนุษย์ถูกออกแบบให้ตอบสนองต่อภัยคุกคาม และข่าวร้ายได้เร็วกว่าข่าวดี ข่าวใช้ประโยชน์จากอคตินี้ในการดึงดูดความสนใจ ทำให้เรามองโลกในแง่ร้ายเกินจริง 3. ข่าวสร้างภาพลวงตาของความเข้าใจ เราคิดว่าการรับรู้ข่าวสารตลอดเวลาทำให้เราเข้าใจโลก แต่แท้จริงแล้วมันให้ข้อมูลแบบกระจัดกระจาย ไม่เชื่อมโยงกันทำให้เราเข้าใจเพียงผืนเผิน และสร้างภาพที่ไม่สมบูรณ์ 4. ข่าวทำให้คุณเฉยชา การได้รับข่าวร้ายมากๆ อย่างต่อเนื่องทำให้เรารู้สึกชาชินต่อความทุกข์ยากของผู้อื่น และลดทอนความเห็นอกเห็นใจลง 5. ข่าวขัดขวางการคิดลึกซึ้งและสมาธิ การรับข้อมูลแบบกระจัดกระจายจากข่าวทำให้สมองขาดโอกาสในการจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนานๆ ส่งผลให้ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ และแก้ปัญหาลดลง 6. ข่าวทำให้คุณติดเหมือนยาเสพติด ข่าวถูกออกแบบให้กระตุ้นวงจรการให้รางวัลของสมอง หรือโดปามีนลูปทำให้เรารู้สึกอยากรู้เรื่องใหม่ๆ ตลอดเวลา กลายเป็นวงจรที่ไม่มีที่สิ้นสุด 7. ข่าวไม่มีความเกี่ยวข้องกับชีวิตส่วนใหญ่ของคุณ เรื่องราวส่วนใหญ่ในข่าวไม่มีผลกระทบโดยตรงต่อการตัดสินใจในชีวิตประจำวันของคุณ การใช้เวลาไปกับข่าวเหล่านั้นจึงเป็นการเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ 8. ข่าวคือน้ำตาลสำหรับจิตใจ ข่าวให้ความพึงพอใจชั่วคราว แต่ไม่มีคุณค่าทางโภชนาการทางปัญญา และทำให้เราเสพติดความรวดเร็ว ตื้นเขิน และขาดความลึกซึ้ง 9. ข่าวทำให้คุณเป็นนักคิดที่แย่ลง การตัดสินใจที่ดีมาจากการคิดวิเคราะห์ข้อมูลที่เกี่ยวข้อง และมีความหมาย ไม่ใช่จากข้อมูลที่สั้น กระจัดกระจาย และเน้นความรู้สึก 10. ข่าวไม่ได้ทำให้คุณเป็นพลเมืองที่ดีขึ้น การเป็นพลเมืองที่ดี คือการคิดอย่างมีวิจารณญาณ การทำความเข้าใจประเด็นที่ซับซ้อน และการมีส่วนร่วมในสังคม ไม่ใช่การรับรู้ข่าวสารอย่างผืนเผิน 11. ข่าวทำให้คุณเสียเวลาอันมีค่า เวลาที่คุณใช้ไปกับการอ่านข่าว หรือเลื่อนฟีด สามารถนำไปใช้ทำสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่า เช่นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การทำงานที่มีความหมาย หรือการใช้เวลากับคนที่คุณรัก 12. ข่าวสร้างภาพลวงตาของความเร่งด่วน เราถูกทำให้เบื่อว่าต้องรู้ข่าวสารล่าสุดทันที ทั้งที่ส่วนใหญ่แล้วมันไม่ได้มีความสำคัญเร่งด่วนต่อชีวิตของเราเลย 13. การหยุดอ่านข่าวช่วยเพิ่มความสงบในชีวิต เมื่อสมองไม่ต้องประมวลผลข้อมูลเชิงลบ และสิ่งเร้ารอบตัวตลอดเวลา คุณจะรู้สึกสงบ มีสมาธิและผ่อนคลายมากขึ้น 14. การลดการเสพข่าวทำให้คุณฉลาดขึ้น เมื่อคุณมีเวลาและสมาธิมากขึ้น คุณจะสามารถอ่านหนังสือ หรือศึกษาประเด็นต่างๆ ได้ลึกซึ้งขึ้น ทำให้เกิดความเข้าใจที่แท้จริงและพัฒนาปัญญา
15. ใช้ข้อมูลจากหนังสือ แทนข่าว หนังสือให้ข้อมูลที่ผ่านการกลั่นกรอง มีความเชื่อมโยงกัน และให้มุมมองที่ลึกซึ้งกว่าข่าวมาก การอ่านหนังสือหนึ่งเล่ม ดีกว่าอ่านข่าว 100 เรื่อง 16. ข่าวเน้นเหตุการณ์มากกว่ากระบวนการ ข่าวสนใจสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันและรุนแรง แต่ไม่สนใจกระบวนการที่ซับซ้อนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์เหล่านั้น ทำให้เรามองไม่เห็นภาพรวมที่แท้จริง 17. โลกไม่ได้แย่ลงอย่างที่คุณคิดจากข่าว แม้ข่าวจะนำเสนอเรื่องร้ายๆมากมาย แต่ในหลายมิติของโลก ชีวิตมนุษย์กลับดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง การรับรู้ข่าวสารเพียงด้านเดียวทำให้เกิดความเข้าใจผิด 18. อ่านสรุปข่าวแทนอ่านข่าวเต็ม หากจำเป็นต้องติดตามข่าวสาร ให้เลือกอ่านสรุปข่าวจากแหล่งที่เชื่อถือได้สัปดาห์ละครั้ง เพื่อประหยัดเวลาและลดข้อมูลที่ไม่จำเป็น 19. ข่าวไม่ได้เกี่ยวกับความรู้ แต่เกี่ยวกับการดึงดูดความสนใจ เป้าหมายหลักของสื่อข่าว คือการดึงดูดความสนใจของคุณ ไม่ใช่การให้ความรู้ที่แท้จริง และเป็นประโยชน์ต่อชีวิต 20. สร้างระบบเพื่อหลีกเลี่ยงข่าวสาร ปิดการแจ้งเตือน ถอดแอปพลิเคชันข่าวออกจากโทรศัพท์ หลีกเลี่ยงเว็บไซต์ข่าว และแจ้งให้คนรอบข้างทราบว่า คุณตั้งใจลดการรับข่าวสาร 21. เลือกแหล่งข้อมูลอย่างชาญฉลาด แทนที่จะรับข่าวจากทุกช่องทาง จงเลือกแหล่งข้อมูลที่นำเสนออย่างเป็นกลาง มีการวิเคราะห์เชิงลึก และเน้นข้อเท็จจริง 22. ความรู้ที่สำคัญมักไม่เป็นข่าว ข้อมูลที่มีความสำคัญต่อการตัดสินใจในชีวิตส่วนตัวและอาชีพ มักจะไม่ใช่ข่าวพาดหัว แต่มักจะอยู่ในรูปของงานวิจัย หนังสือ หรือบทความวิเคราะห์เชิงลึก 23 ข่าวทำให้เราเข้าใจผิดเรื่องความเสี่ยง การเน้นข่าวร้ายทำให้เราประเมินความเสี่ยงของเหตุการณ์บางอย่างสูงเกินจริง และทำให้กังวลในเรื่องที่ไม่ควรจะกังวล 24 การหยุดอ่านข่าวคือการทวงคืนอำนาจให้กับตัวเอง เมื่อคุณเลิกเป็นผู้บริโภคข่าวสารแบบไร้สติ คุณจะกลับมาควบคุมความคิด เวลา และอารมณ์ของคุณเองได้ 25 คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่อง การพยายามรู้ทุกเรื่องเป็นภาระที่หนักอึ้งและไม่จำเป็น การเลือกที่จะไม่รับรู้ข้อมูลที่ไม่สำคัญ เป็นการปลดปล่อยตัวเอง 26 ข่าวสร้างการตัดสินใจที่ผิดพลาด ข้อมูลที่กระจัดกระจาย ขาดบริบท และเน้นอารมณ์จากข่าว สามารถนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดในเรื่องสำคัญได้ 27 ความอดทนเป็นสิ่งสำคัญ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการเสพข่าวต้องใช้เวลาและวินัย จงอดทนกับตัวเองและค่อยๆ ลดปริมาณลง 28 ใช้เวลาเพื่อการไตร่ตรอง เมื่อคุณหยุดอ่านข่าว คุณจะมีเวลามากขึ้นในการคิด ทบทวน และทำความเข้าใจตัวเอง ซึ่งนำไปสู่การเติบโตส่วนบุคคล 29 เชื่อมโยงกับโลกในแบบที่แท้จริง แทนที่จะเชื่อมโยงผ่านข่าวสาร จงเชื่อมโยงกับผู้คนในชีวิตจริง สร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และมีส่วนร่วมในชุมชนของคุณ 30 ชีวิตของคุณจะมีความสุข สงบ และมีสติมากขึ้น นี่คือผลลัพธ์ที่สำคัญที่สุดของการหยุดอ่านข่าว เมื่อคุณปลดปล่อยตัวเองจากวงจรข่าวสาร คุณจะพบว่าชีวิตของคุณดีขึ้นในทุกมิติอย่างไม่น่าเชื่อ บทสรุป เลือกที่จะไม่รู้ เพื่อที่จะรู้มากขึ้น หนังสือ Stop Reading the News ของ Rolf Dobelli ไม่ใช่แค่คำแนะนำให้เลิกอ่านข่าว แต่เป็นคำเชิญชวนให้เรามาทบทวนวิธีที่เราบริโภคข้อมูลในยุคปัจจุบัน และผลกระทบที่มันมีต่อชีวิตของเรา ในโลกที่ข้อมูลล้นเกิน การรู้คุณค่าของเวลา สมาธิ และสุขภาพจิตของเราเอง คือกุญแจสำคัญสู่ชีวิตที่มีความสุข และมีคุณภาพมากขึ้น การเลือกที่จะไม่รู้ข่าวสารที่ไม่สำคัญบางอย่าง อาจเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดที่สุด ที่จะทำให้เรารู้มากขึ้นเกี่ยวกับตัวเอง โลกที่แท้จริง และสิ่งที่มีความหมายอย่างยั่งยืน หากคุณรู้สึกเหนื่อยล้า สมาธิสั้นลง หรือวิตกกังวลจากข่าวสารที่ถาโถม ลองเริ่มต้นด้วยการลดปริมาณการบริโภคข่าวสารลงทีละน้อยๆ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตของคุณมีความสุข สงบ และมีสติมากขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ คุณพร้อมที่จะหยุดอ่านข่าวเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นแล้วหรือยังคะ?